มันยังพูดหนูอยู่เลยว่ามันอยากกลับมาหาหนูอ่ะ มันยังพูดอยู่เลยอ่ะว่ามันสำนึกผิดแล้วอ่ะ เมื่อกี้โทรหากวางไอ้กวางบอกว่า มันโพสต์ว่า ถ้ามีคนให้คิดถึงก็ดีดีแสดงว่ามันต้องมีแฟนใหม่อีกแล้วอ่ะ
เขาอาจจะไม่มีเขาอาจจะโพสไปเฉยก็ได้ อย่าร้อง
เงียบเงียบ
ใจเย็น
แผลเก้าเดือนแล้วทำไมหนูไม่ลืมมันสักทีอ่ะ
ยังอยู่ที่ที่มันอยู่ไง
ก็ใจมันรักเธอ
อย่าหาใหม่ก็ไม่ถูกใจสักที
มันไม่เย
นั่งของกูขาดมาตั้งนาน พี่ชวนกูมาเยสักทีเหี้ย
แม่ไม่เยกู
คิดว่ากูเรียบร้อยไง ไอ้สัส แม่คนจุกจิกก็จุกจิกบ่อยจัง
ไม่เอากูตี
เออ
ตัน
น้ำแม่งไม่เดินแล้วเนี่ย
ปวกขึ้นแล้วมั้ง ไอ้เหี้ยมึงว่าปวกทำไมด้วย
นี่ไอ้คนที่ถูกใจก็ไม่ชอบกูอีก หนูชอบมันมันไม่ชอบหนูอย่างเงี้ย ให้ทำไงอะ
และไอ้คนที่ส่งสปาเกตตี้อ่ะ
โอ้ลำไย ลำดวนจำปี ป้าหนูถามหน่อยเวลางานมันจะมาหาหนูตลอดเวลาได้ไง ให้หนูไปยืนคุยเป็นชั่วโมงแล้วยงก็กัดขากูลายหมดแล้ว โลชั่นก็ไม่ได้มาซื้อให้กูทาเอาสปาเกตตี้มาส่งให้อย่างเดียวห้าสิบบาทโลชั่นกูขวดสามสี่ร้อย คุ้มไหม
อย่าไปคุยโน่นข้างแรม
โอ้เดี๋ยวก็เย็ดกัน
เอาดิ มันจะได้น้ำเลย
มันไม่เอาหนูอะดิ
เดี๋ยวกูบอกมาให้ เอาหนูไหมใช่หนูไหมเนี่ย
แม่ง เหี้ยดูหน้ากูไม่ออกไงกูก็เงียนไปแล้วเว้ย คนเคยเอาอะ
ไหนอะสามพัน
อะไร
สามพัน
โอ้ไม่เอาหรอกเสียตังค์อะ
เขาให้เรา
ไม่เอาหรอก หนูไม่เน้นได้ตังค์เว้ย เน้นมัน
เหรอ
เอาไม่รู้จะเอาหนูสูตรไหมสักพักเอาเสาสองน้ำเสร็จสองนาทีเสร็จบึบเสร็จนอนไอ้เหี้ย เนี่ยไม่ถึงอยากให้ใครถึงไม่อยากให้ใครเอาเพราะอย่างเงี้ย แม่งกูยังไม่ทันเสร็จเลยเหี้ยเข้าไปห้าทีจึ๊กจึ๊กจึ๊กเสร็จแล้ว กูยังไม่ทันขึ้นไม่ทันโยกเลย
เมาปะเนี่ย
พี่หมายน้ำยังไม่ทันเดินเลยเสร็จแล้ว
ไม่ได้เมา ก็มันจริงมั้ยล่ะ ไอ้เหี้ยใครอยากมีอยากมีจะมีผัวทั้งทีก็อยากมีแค่คนเดียว
ไหนดูยังกูทำเอง